สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องเพียรชาแนลนะคะ มาพบกับเพียรนะคะในแนวทางนะคะฮานอยสามนอยนะคะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ สรุปผลของวันที่แปดนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับสูตรเม็ดเดียวมาแต่ตัววิ่งนะคะ พี่น้องจ๋าตัววิ่งมานะคะ ตัวเด่นไม่มานะคะ วันนี้ ตัวตัววิ่งมาสองมานะคะ ส่วนหนึ่งนะคะ ต้องขอโทษขออภัยนะคะ วันนี้หลุดนะคะ ไปตามต่อนะคะสำหรับวันที่เก้านะคะ พี่น้องจ๋า คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ โปรดรับชมด้วยความบันเทิงนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรคำนวณตัวเลขตามกำลังรายวันนะคะ อาจจะมีเข้าและมีหลุดนะคะ โปรด โปรด ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ไปตามต่อกันนะคะสำหรับวันที่เก้านะคะ วันที่แปดต้องขอโทษขออภัยนะคะ อย่างแรงๆเลยนะคะ พี่น้องจ๋า วันที่เก้านะคะ เดือนสี่ ปีหกสี่นะคะ แนวทางนะคะ แนวทาง ฮานอย สามนอยนะคะ สูตร หนึ่งเม็ดเดียวนะคะ สายรูดนะคะ สายวิ่งสายรูดนะคะ จ่อให้สองตัวบนล่างนะคะ พี่น้องจ๋า สองตัวบนล่างเนาะพี่น้อง แอด เพียรชาแนลนะคะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ สำหรับคู่เด่นนะคะ วิ่งนะคะ เด่นเก้านะคะ วิ่งเจ็ดนะคะพี่น้อง เรามาเจาะกันนะคะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด และเก้าเก้านะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ พี่น้องจ๋าแอดก็ไม่ได้ เป็นผู้อย่างรู้นะคะ แล้วก็ ไม่ได้การันตีนะคะ ว่าจะมาร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ โปรดรับชมด้วยความบันเทิงนะคะ ก็ตัวชอบนะคะ เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก้าแปดด้วยนะคะ ถ้าพี่น้องที่ชื่นชอบนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ แคปไว้จดไว้นะคะ ป้องกันการลืมเนาะ สำหรับคลิปนี้จบคลิปก่อนนะคะ พี่น้องจ๋า ขอให้พี่น้องนะคะ เฮงๆรวยๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ สำหรับคลิปนี้จบคลิปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ